เจาะลึกประวัติ Loki จากวายร้ายสู่ผู้พิทักษ์ multiverse ในจักรวาล เอ็ม ซี ยู Loki นะครับผมเป็นตัวละครจากเทพนอสหรือเทพเจ้าที่ชาวไวกิ้งเนี่ยนับถือกันนะครับโดยเรื่องราวจริงๆของเขานะครับผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้จัก Loki ในนามของเทพเจ้าผู้หลอกลวงบางตำนานนะครับก็บอกว่า Loki เนี่ยเป็นบุตรของฟาโปติซึ่งบิดาของเขานะครับถูกจัดว่าเป็นกลุ่มยักษ์และในบางตำนานนะครับก็ไม่ได้กล่าวถึง Loki ในฐานะลูกของโอดินอีกด้วยแต่เป็นตัวเทพที่อยู่ควบคู่กับโอดินและธอร์นั่นเองครับเอาละครับมาใน part ประวัติเรื่องราวในมาเวลนะครับผมแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย Loki นะครับเป็นตัวละครที่ปรากฏตัวมาก่อนธอร์ผู้เป็นพี่ชายนะครับโดยเริ่มแรก Loki ปรากฏตัวขึ้นในมาเวลบนหนังสือไซไฟแฟนตาซีอย่างวีนัสเล่มที่ หก ที่เขียนขึ้นโดยสแตนลีย์ภายใต้สังกัด Marvel Comics ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งในตอนนั้นนะครับ Loki โผล่มาในนามของสมาชิก Olympian Gods ที่ถูกเนรเทศไปยังโลกใต้ดินแต่ภายหลังนะครับก็ถูกพัฒนาปรับเปลี่ยนใหม่โดยสแตนลีย์และแลร์รี่ไลเบอร์และถูก redesign ใหม่โดยแจ็คเคอร์บี้นั่นเองครับโดย Loki นะครับได้กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในหนังสือ Journey into Mystery ในเล่มที่ แปดสิบห้า ในปี หนึ่งเก้าหกสอง ในฐานะศัตรูคู่ปรับของธอร์นั่นเองครับและในตอนนี้นะครับผม Loki ที่รับบทโดยทอม ไฮเดลสตันนะครับผมกำลังจะต้องเผชิญกับเส้นทางใหม่ที่จะต้องพิทักษ์โลก multiverse พร้อมกับเหล่าตัวแปรของเขาอีกมากมายโดยหนทางของเขานะครับจะเป็นยังไงอย่าลืมไปส่งใจช่วยเขาใน Loki ซีซั่นสองบน Disney Plus Hotstar นะครับผม
ลาโลภดูทุกเรื่อง